สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับคุณครูแคนอีกแล้วเช่นเคยในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ โดยวันนี้นะครับเนื้อหาของเรานะครับชั้นป .5 เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ในชื่อหน่วยว่าสร้างสรรค์ดนตรี กับเรื่องดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนนำหนังสือวิชาศิลปะชั้นป .5 ขึ้นมาดูควบคู่ไปกับสไลด์ของคุณครูด้วยนะครับ ส่วนเนื้อหาของเรานะครับจะอยู่ในหน้าที่ 130 นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดไปพร้อมคุณครูเลยนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของเรากันเลยครับ โอเคมาดูเนื้อหาของเรากันนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรู้ความหมายของคำว่าดนตรีประกอบนาฏศิลป์ซะก่อนนะครับ ดนตรีหรือเพลงและการขับร้องเพลงไทยสำหรับประกอบการแสดง เราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหรือ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ นั่นก็คือได้แก่ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนาฏศิลป์และเพลงสำหรับประกอบการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อ 1.1 กันเลยนะครับ มาดูก่อนนะครับ การแสดงนาฏศิลป์คืออะไร ส่วนมากนะครับ การแสดงนาฏศิลป์การบรรเลงดนตรีประกอบนะครับ ส่วนใหญ่จะมีการนำเครื่องดนตรีมาใช้หลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน และก็มีเอกลักษณ์ทำให้ผู้ชมประทับใจและซาบซึ้งในการแสดง ซึ่งการแสดงจะไม่สนุกจะไม่ตื่นเต้นจะไม่ซาบซึ้งเลยถ้าหากขาดเสียงของดนตรีไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูประเภทของการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ดูข้อ 1.1 ในหนังสือเรานะครับ 1 คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขน 2. การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำและระบำ 3. การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง และ 4. การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละครครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละประเภทกันเลย ดูในเนื้อหาของเรานะครับ หน้า 130 ข้อ 1.1 การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขนนะครับ โดยโขนเนี่ยเขาจะแสดงอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องอะไรครับนักเรียน เก่งมาก นั่นคือเรื่องรามเกียรติ์นะครับ โดยวงดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงประกอบการแสดงโขนส่วนมากจะนิยมใช้เป็นวงปี่พาทย์ ซึ่งวงปี่พาทย์ก็มีหลากหลายประเภทนะครับ เหมือนที่เราเรียนไปตั้งแต่ตอนป .5 แล้วเนาะประเภทของวงดนตรีไทย วงปี่พาทย์ก็ถ้าใช้ในการแสดงโขนส่วนมากจะใช้เป็นวงปี่พาทย์ไม้แข็งนะครับ แล้วก็จะอาจจะมีการใช้ปี่พาทย์ไม้นวมมาควบคู่กันไปด้วยแล้วแต่บทละครในตอนนั้นๆ ว่ามีความเหมาะสมจะใช้วงปี่พาทย์แบบไหนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีที่ใช้นะครับ ก็ได้แก่ปี่ในระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องใหญ่ฆ้องเล็กตะโพนนะครับ กลองสองหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ในวงปี่พาทย์เนาะส่วนมากก็จะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับ จนกระทั่งถึงเครื่องใหญ่เลย ก็มีการเสริมระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่ง ในการแสดงงานใหญ่ๆเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนเครื่องดนตรีที่ต้องมีความมากหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่หรือเครื่องใหญ่เพื่อให้เสียงเนี่ยมันครอบคลุมในพื้นที่ของงานได้ส่วนมากเนี่ยการแสดงโขนสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นโขน เล่นในสนามหญ้าเนาะหรือว่าแบบพื้นที่โล่งแจ้งเงี้ยครับก็จะต้องใช้วงที่มีความดังหน่อยก็คือวงปี่พาทย์นั่นเองนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของปี่พาทย์ไม้แข็งซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขนครับ อันนี้ก็คือวงปี่พาทย์ไม้แข็งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูเสริมให้นิดนึงนะครับเมื่อกี้เพลงที่เราได้ยินนะครับก็เป็นเพลงหน้าพาทย์นะครับซึ่งการแสดงโขนเนี่ยก็จะแบ่งเพลงออกเป็น2เพลง2ประเภทใหญ่ๆก็คือเพลงที่ใช้บรรเลงกับเพลงหน้าพาทย์นะครับซึ่งเพลงหน้าพาทย์ก็คือเพลงที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับที่เป็น พิธีกรรมที่ค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เป็นเพลงหน้าพาทย์ก็จะแบ่งออกเป็นหน้าพาทย์ชั้นต้นชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงนะครับซึ่งแต่ละเพลงก็ใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันไปนะครับเพลงหน้าพาทย์ก็จะใช้ประกอบพิธีกรรม ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ประกอบในการ แสดงโขนในตอนต่างๆนะครับว่าโขนแบบนี้นะครับตอนนี้ใช้เพลงนี้เพลงนี้นะครับก็จะมีบอกอยู่บอกรายละเอียดนะครับอย่างเช่น เวลาโขนเทวดาเหาะเหินเดินอากาศเขาก็ใช้เพลงเหาะนะครับหรือว่า เวลาช่วงที่ ตัวแสดงละครนะครับโขนต่างๆที่จะแสดงแผลงอิทธิฤทธิ์หรือโชว์พลังโชว์อะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นเพลงรัวนะครับเพื่อให้ เกิดความ เพื่อให้คนดูเนี่ยเกิดความตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเพลงรัวเนี่ยมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแบบมันตื่นเต้นตื่นตัวอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู ข้อ 1.2 ในหน้า 131 นะครับ ต่อไปนะครับการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำและระบำนะครับซึ่งการแสดงรำและระบำที่เป็นชุดเนี่ยการแสดงเขาจะเรียกว่ารำมาตรฐานและระบำมาตรฐานนะครับซึ่งเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงก็จะมีเครื่องดนตรีหลายหลายชนิดเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับการแสดงของรำและระบำเนี่ยก็จะใช้วงปี่พาทย์เหมือนกันอีกแล้วนะครับวงปี่พาทย์ส่วนมากก็จะใช้เป็นวงปี่พาทย์ไม้นวมบ้างนะครับไม้แข็งบ้าง มาร่วมกันบรรเลงนะครับแต่ส่วนมากที่ เขานิยมใช้ก็จะเป็นปี่พาทย์ไม้นวมนะครับหรืออาจจะเป็นไม้แข็งด้วยก็ได้ส่วนเครื่องสายนั้นนะครับวงเครื่องสายนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยนิยมนะครับส่วนมากก็จะใช้เป็นวงปี่พาทย์ไม้นวมหรือไม้แข็งนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ อันนี้ก็คือรำกฤษดาพินิหารนะครับ เสียงเพลงที่นักเรียนกำลังได้ยินอยู่นั้นก็คือวงปี่พาทย์ไม้นวมนะครับสังเกตว่าเสียงระนาดเขาจะใช้ไม้นวมตีเขาเลยเรียกว่าปี่พาทย์ไม้นวมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ โทษทีครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ มาดูข้อ 1.3 นะครับการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง สำหรับดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงพื้นเมืองหรือว่า พื้นบ้านภาคต่างๆนะครับก็จะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ภาคด้วยกันนะครับก็คือจะใช้เป็นวงดนตรีพื้นบ้านของแต่ละภาคนั่นแหละซึ่งแต่ละภาคก็มีเอกลักษณ์มีคุณค่านะครับประจำแต่ละภาคภาคของเราภูมิภาคของเรานะครับก็แบ่งออกเป็น4ภาคหลักๆด้วยกันนะครับได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกว่าภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคใต้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างนะครับของดนตรีการบรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองของแต่ละภาคกันครับเราเริ่มจากภาคเหนือกันก่อนเลย ภาคเหนือนะครับ อ๋ออันนี้เป็นภาคอีสานนะครับนักเรียน สงสัยครูเอาลงผิดแน่เลย เครื่องดนตรีที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองซึ่งเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคอีสานเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยพิณแคนโหวด กลองหางกลองตุ้มนะครับ ซออีสานแบบนี้ที่เราได้ยินเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เขาเล่นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะใช้ บรรเลงประกอบการแสดงรำต่างๆฟ้อนต่างๆของภาคอีสานเรานะครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงรำเปิดวงเนาะของวงโปงลางนะครับ ก็จะมี นางรำนะครับแล้วก็จะมีนางไห มีหมากกับแก้มนะครับ ก็ใช้บรรเลงประกอบประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยนะครับให้นักเรียนเปิดมาหน้า132นะครับ ข้อ 1.4 เนาะ เมื่อกี้คุณครูเอามาให้ดูแค่ตัวอย่างของภาคอีสานภาคเดียวนะครับเดี๋ยวในคาบวิชาถัดไปเดี๋ยวในคาบถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูครบทั้ง4ภาคเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ 1.4 นะครับหน้า132นะครับก็เป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้ของเราแล้วนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละคร สำหรับการแสดง ละครประเภทต่างๆนะครับจะมีการนำดนตรีมาบรรเลงประกอบการแสดงเสมอเพื่อทำให้การแสดงนั้นมีความน่าสนใจและผู้ชมเข้าใจการแสดงมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครดึกดำบรรพ์เรื่องสังทองก็มีการนำเอาวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์มาบรรเลงประกอบการแสดงด้วยนะครับหรือจะเป็นละครในโทรทัศน์ในทีวีของเราในปัจจุบันก็ได้มีการนำเอาบทเพลงต่างๆมาประกอบการแสดงเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับละครให้ผู้ชมเนี่ยได้อินได้เข้าถึงได้ซาบซึ้งกับบทละครนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าบทละครขาดเสียงดนตรีไปหรือไม่มีเพลงประกอบแล้วเนี่ย มันจะทำให้ละครนั้นขาดสีสันขาดเสน่ห์ไปเลยฉะนั้นดนตรีประกอบการแสดงละครจึงสำคัญมากนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย มีไหมตัวอย่าง <laughs> หรือว่าน่าจะจบแล้ว มีครับมีครูเตรียมมาเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างของวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ เครื่องดนตรีที่ใช้นะครับระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องใหญ่ฆ้องเล็ก ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงของวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาก็จะเน้นความทุ้มนุ่มนวลฟังสบายๆนะครับเนื่องจากเล่นในโรงละคร หลังจากที่มีการนำเอา วัฒนธรรมการแสดงละครของชาวตะวันตกในละครโอเปร่าเนี่ยนะครับที่เขาร้องในโรงละครเอามาปรับใช้กับละครของไทยเราให้มันเกิดความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับลดเครื่องดนตรีที่มีเสียงที่มันเล็กแหลมออกนะครับเน้นความทุ้มนุ่มนวล โอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็คือวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับนักเรียนของเราเนื้อหาของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับในสำหรับในเรื่องของการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมืองนะครับโอเคส่วนเรื่องของการพากย์เสียงเดี๋ยวเราจะเอาไว้เรียนในสัปดาห์ถัดไปนะครับโอเคครับ ก็คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะครับ อย่าลืม กลับไปทบทวนความรู้เดิมด้วยนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้ไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ วันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน